สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ Winya อยู่ไอ้สนามบินนะครับ สนามบินนานาชาติเมืองอุดรนะครับ ปรากฏว่า โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ย่างไปย่างไปว่าหั่นเนาะ Winya ลืมใบเซอร์ครับ โอ้ ยากอยู่เด้ เขาเจ้ามีระบบระเบียบหลายนะครับ ก่อนสิเข้าลง เข้ามาสนามบินเพิ่นนี่ มีการตรวจสอบนะครับ มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบใต้ท้องรถ มีหยัง โอ้ เขาเจ้าเข้มดีนะฮะ คือมันเป็นสนามบินนานาชาตินะครับ นานาชาติมันมีคนต่างหลายเนาะ มาลงสินะ ก็สิมีการตรวจเข้มจักหน่อยนะครับ ตรวจใต้ท้องรถท้องหยังเขาเจ้า ก่อนสิเข้าสนามบินอุดรนะครับเด้อ ให้พี่น้องหมุนกระจกลงเนาะ หม่องเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจอยู่เนาะ หมุนกระจกลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ปิดไฟหน้ารถนะครับ ไฟหน้ารถว่าหยังแล้วแต่ เขาเจ้าก็สิมาตรวจมาหยังเฮาเนาะ ก่อนสิเข้าสนามบินนี่ เขาเจ้าตรวจเข้มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรวจเข้มมากเลย Winya ก็เลยบ่เข้านะครับเนาะ ขออนุญาตว่าบ่เข้าไปในสนามบินเนาะ ขออนุญาต FC นะครับเด้อ เพราะว่าสิบ่เข้าไปในอาคารเนาะ เพราะเขาเจ้าควบคุม เพราะว่าเขาเจ้าว่าโรคตัวนี้มันระบาดหลายเนาะ เขาเจ้าไปคุยนะ เขาเจ้าว่ามันระบาดหลาย ควบคุมรุนแรงนะครับ ควบคุมนะครับ ควบคุมดี เฮาก็ปฏิบัติตามเนาะ แล้วซึ่ง Winya มีเด็กน้อยมานำนะครับ มีหลานน้อยมานำก็เลยสิบ่เข้าไปนะครับ เพราะว่าก็เซฟไว้นะครับเนาะ ครับผม จังใดก็สิแล้วสิพา FC ไปเลาะเบิ่งบริเวณข้างๆนะครับเนาะ เลาะบริเวณนะครับ หม่องจอดรถฟรีนะครับ ตอนนี้ฟรีนะ ครับ Winya ก็จอดรถอยู่นะครับ ว่างั้นเนาะ เพื่อมึงดู รถหม่องจอดรถ แต่บ่มีหม่องจอดนะครับ ยอมรับเลยว่าที่จอดรถเขาเจ้า เป็นสนามจอดรถ เขาเอิ้นว่าเป็นที่จอดรถ ลานจอดรถนี่เต็มปึ๊ดพี่น้อง ลานจอดรถเขาเจ้าเต็มเบิดเลย สามสี่หม่อง เต็มเอียดเลยนะครับเนาะ จอดอยู่นี่ว่าหลายพันคันนะครับเนาะ แสดงว่ามีผู้โดยสารมาใช้สนามบินนานาชาติเมืองอุดรนี่มากมายนะครับเนาะ ครับ ก็ขออภัย FC นะครับ Winya สิบ่เข้าไปนะครับเนาะ เพราะว่าบ่สะดวกนะครับเนาะ มีเด็กน้อยนำนะครับเนาะ Winya สิพาเลาะเบิ่งซื่อนะครับ พุ้นสนามบิน อาคารสนามบินเพิ่นอยู่ทางพุ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวเลาะเบิ่งกันนะครับเนาะ ออกมาทางออกนี่ Winya สิมาทางออกนะครับ เลี้ยวมาทางออก ออกเลี้ยวขวานะครับเนาะ เลี้ยวขวามือนี่ครับ นี่นะครับ เลี้ยวขวามือมาทางนี้ละ อาคารผู้โดยสารเพิ่นอยู่ทางขวามือ Winya นะครับเนาะ พุ้นนะครับ อาคารพุ้นๆ ปะ นานาชาติเมืองอุดรธานีนะครับ นะครับ นั่นเห็นบ่ นะครับ Winya ซูมเบิ่งพี่น้องนะครับ เขาจะห้ามจอด แต่ Winya ก็สิจอด เพราะว่าสิเก็บภาพให้ FC เบิ่งนะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อ ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีนี่ครับเนาะ ก็ขออภัยด้วยครับเด้อ FC เพิ่นให้ Winya มาติดตามให้เนาะ ก็บ่เข้าไปบ่ได้นะครับเนาะ เพราะว่าเข้มงวดหลาย Winya มีเด็กน้อยนำนะครับเนาะ ครับ เอามันพาเลาะเบิ่งกันนะครับเนาะ สิได้หายคิดฮอดบ้านเนาะ ผู้เพิ่นขอมา พาเลาะเบิ่งก่อนนะครับเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ เบิ่งกันก่อนเนาะ ครับ ครับ เบิ่งดู หม่องจอดรถเขาเจ้า จักว่าจักหม่องเห็นบ่ ที่ Winya ออกมาตรงแถวบริเวณนี้เต็มเบิดเห็นบ่ ครับ เนี่ยเต็มเบิดเลย เห็นบ่ เดี๋ยวยอมรับว่ารถหลายมากเมืองอุดรนะครับ แล้วก็ประชาชนที่มาหลาย ผมว่ารถจอดขนาดนี้ หน่อยหลายส่ำใดพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ไปวนเข้าไปเบิ่งข้างในอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เข้าไปในตัว บ่แม่นในอาคารนะ คือเข้าไปเลาะๆ นะครับ เลาะๆ หน้านะครับ เลาะๆ หน้านะครับ ไปเลาะเบิ่งครับ สิให้ FC เห็นนำนะครับ เนี่ยครับ ครับ Winya สิขวามืออีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ทางเข้ามาใหม่ๆ ก็อยู่ทางหลังพี้ละนะครับ บ้านเชียง 64 กิโล ภูฝอยลม 40 กิโลนะครับ นี่ครับ Winya เขาวนมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ วนเข้ามาใหม่เนาะ วนเข้ามาอาคารเพิ่นนี่แหละ เบิ่งดูบาดนี้รถ เอ้ย เป็นไดพี่น้องอ่ะ รอเบิ่ง คนหลายครับ คนมาใช้บริการสนามบินนานาชาติเมืองอุดรมากเลยจริงๆ ครับ สุดยอด สุดยอดมาก สุดยอดมาก นี่เบิ่งดู รถจอดเป็นแถวเลยครับ เห็นปะ แสดงว่าเที่ยวบินต้องมีเที่ยวบินบินออกนะครับ สิจักโมงจักยามแค่นั้นเอง เห็นปะ รถมาจอดรับส่งผู้โดยสารก็บ่ โอ้ บ่น้อยเลย เห็นปะ นะครับเนาะ มารับหรือมาส่งบ่ทันได้ฮู้นะครับ รักษาความปลอดภัย เห็นบ่นี่ นี่ครับ เขาเจ้าตรวจสอบเข้มเลยนะครับ ตรวจสอบเข้มเลยนะครับเนาะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้ามาตรวจสอบเข้มเลย เห็นบ่เนาะ เจ้าหน้าที่อย่างนั้นนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ อ้าว เพิ่นมีบริการนี่ การบริการเห็นบ่ การคนข้ามถนนเขาเจ้าก็มีเจ้าหน้าที่มาโบกให้รถหยุดนะครับเนาะ ก็ขออภัย FC นะครับเนาะ Winya สิบ่ได้เข้าข้างในนะครับเนาะ บ่เข้าข้างใน เพราะว่าเพิ่นตรวจเข้มเลยเนาะ ช่วงนี้เนาะครับ บ่ว่ากันเด้อ FC นะครับเนาะ ก็คงสิหายคิดฮอดแล้วเนาะ ผู้เพิ่นคิดฮอดบ้าน <laughs> ขอบคุณเพิ่นนำนะครับ ที่ว่าเพิ่น ยังไง เพิ่นอยากให้ Winya มาติดตามเนาะ เอา Winya สิเลาะไปเบิ่งทางพู้น ทางเหนือสนามบินทางที่ด้านทิศตะวันออกนะครับเนาะ เบิ่งแถวโน้นว่าเป็นจั่งใดแน่ พี่น้องสิได้ฮู้นำนะครับ เบิ่งลานจอดรถเขาเจ้าหลายส่ำใดพี่น้อง แม่นเบิดเด้นี่ บริเวณขวามือ Winya นี่แม่นเบิดที่จอดรถนี่ รองรับรถหลายหมื่นคันก็ว่าได้นะครับ ไปเบิ่งพี่น้อง ลองไปดู เขาเจ้าก็สิมีการก่อสร้างอิหยังอีกเพิ่มเติมอยู่เด้พี่น้อง มีรถใหญ่รถเบายังจอดเป็นแถวอยู่แถวนี้ เห็นปะเนี่ย เห็นปะ รถการ รถอิหยังอยู่แถวนี้ อิหยังเนาะ เอ็กซ์โป เอ็กซ์โปจะว่าส่งของนะ ส่งของครับพี่น้อง มาด้านพี้ว่ะ มาติดตามเบิ่งเครื่องบินอยู่ทางพี้ดูเป็นจั่งใดเนาะ Winya อยู่มาทางพี้แหละครับ ทางออกมาทางกองบินพี้ละ กองบินที่ 23 พี้ละ ออกมาทางพี้ละนะครับเนาะ ครับ โอ้ เครื่องบินจอดอยู่พุ้นพี่น้อง บ่ทันเห็นเครื่องบินลงจักลำอยู่ เดี๋ยว Winya สิจอดให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งกัน นี่ เครื่องบินอยู่ทางในพุ้นนะครับ เดี๋ยว Winya สิออกไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งเครื่องบินจักคราวนะครับเนาะ ครับ สนามบินเพิ่นสิยาวพุ้นเด้ครับ ตั้งแต่พุ้นอาลาดอาลาดพี้เด้นะครับ ตัวอาคารสนามบินเพิ่นอยู่ทางพี้พี่น้อง เห็นบ่ อยู่ข้างในพี้ สนามบินเพิ่นอยู่ทางพุ้นเบิดเลย เห็นบ่ครับ อยู่ด้านมุมนู้นเบิดเลยนะครับ บ่ พุ้นเครื่องบินไลออนอิหยังนี่ครับ นะฮะ ไลออนอิหยังนะครับ Winya อ่านบ่ออก ขออภัยนะครับ เห็นอยู่พุ้นละ แสดงว่าเครื่องบินลำนี้สิขึ้นอยู่นะครับเนาะ นี่ครับบริเวณนะครับ Winya บ่เข้าไปในอาคารเด้อ FC เด้อนะครับ สนามบินนานาชาติเมืองอุดรธานีนะครับ Winya มาถ่ายเบิ่งพี่น้องทางพี้นะครับเนาะ ครับ นะครับ Winya กะหันรถกลับนะครับ สิออกไปทางเข้ามาตอนแรกพุ้นนะครับนะ อาคารสนามบินเพิ่นยาวนะครับ สิบ่สูงคือเมืองขอนแก่น เมืองขอนแก่นสูงไงนะครับ สูง โอ้ แต่พื้นที่กว้างนะครับ ยอมรับพื้นที่เป็นกว้างมากเลยนะครับ นี่ อาคารอีหยังแน่อยู่นี่หลายอย่างนะครับเนาะ มีสอนว่าห้ามเลี้ยวไปทางนี้เพิ่นว่า คือให้มาได้ว่าทางเข้าเมืองนะครับ ก็บ่ว่าเป็นหยังพี่น้องเนาะ เฮาก็ FC พา FC มาเบิ่งสนามบินที่ เพิ่นเกิดอยู่เมืองอุดรนี่แหละเพิ่นว่านะครับ FC เพิ่นเกิดอยู่เมืองอุดร คิดถึงบ้านเกิดพี่ Winya ซั่นนะ คิดถึงบ้านเกิด พาไปเที่ยวบ้านเกิดแหน่ว่าซั่นนะ Winya ก็สิบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็สิพาเพิ่นมาเบิ่งสนามบินเนาะ เพิ่นคิดฮอดบ้าน ก็บ่เป็นหยัง ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ ขอมา Winya ก็พามาจัดให้ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ ก็ขออภัยเด้อ FC เด้อ ที่ว่า Winya บ่ได้เข้าไปในอาคารเนาะ เพิ่นก็อยาก ใจ Winya ก็อยากเข้าไปในอาคารเพิ่นอยู่ดอกนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าเข้มงวดแฮงนะครับ แล้ว Winya ก็มากับเด็กน้อย ก็มากับหลานนำนะครับ ก็เลยบ่อยากเข้าไปตรงนั้นนะครับเนาะ เพราะว่ามันเซฟนะครับเนาะ ช่วงเดียวนี้เขาเจ้าก็ให้เฮาเซฟที่สุดนั่นแหละนะครับเนาะ มีผู้โดยสารมาเรื่อยๆ แสดงว่าเครื่องบินพร้อมสิบินอยู่เนาะ ลำหว่างหั้นนะครับ นะครับ ก็เพิ่นก็สิพร้อมบินดอกนะครับเนาะ ไปตามไปเบิ่งครับ ในทางนี้บินเพิ่น ทางเข้าลานจอดรถ หม่องนี้บ่มีหลังคาเด้ครับ ฝั่งนี้นะครับ จอดฟรีนี่แหละครับพี่น้อง เนี่ย หม่อง Winya มาจอดหว่างหั้นก็จอดฟรีไหมครับ จอดฟรีเด้นะครับ บ่ได้เสียเงินเด้หว่างหั้นไหมนะครับ Winya ก็บ่ได้เสียเงินเด้ครับหว่างหั้นเนาะ ครับ เนี่ย Winya จอดรถอยู่นี่ บริเวณนี้นะครับ เนี่ย จอดฟรีเด้ล่ะ จอดฟรี เขาเจ้าบอกให้จอดฟรีเด้ แม่นบ่ครับ ช่วงนี้เป็นจั่งใดเขาเจ้าให้จอดฟรี ตอนนั้น Winya มา เคยมาหลายปี ถ้า FC เคยติดตามคลิป Winya นะครับเนาะ ก็สิฮู้นะครับ ก็สิฮู้ว่าเคยมาสนามบินนี่เสียเงิน เสียเงินนะครับ เสียเงินค่าฝากรถนะครับ คือเข้าไปจอดในหั้นก็เข้าไปเที่ยวซื่อๆ เข้าไปเที่ยวเมืองอุดร มาถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งอะนะครับเนาะ ครับ ก็จั่งมื้อนี้ก็มาเพื่อว่ามาเก็บภาพให้ FC เบิ่งเนาะนะครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ล่ะ เพิ่นอยากให้มาติดตามก็มานะครับเนาะ นี่เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิค่อยๆ ขับรถเลาะนะครับเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ เนาะ ครับ เลาะไปเรื่อยๆ นะครับ เลาะเรื่อยๆ ไปนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ หน้าอาคารเพิ่นทางนั้นละ เข้าไปด้านในเนี่ย เห็นบ่ นะครับ เห็นบ่ นะครับ เห็นบ่ นะครับเนาะ ก็กว้างขวางนะครับ กว้างขวางมากนะครับ พี่น้อง ก็ยอมรับเลยกว้างขวางมากนะครับ ที่จอดรถก็เยอะแยะนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะทำเป็นอาคารใหญ่โตมโหฬารก็ได้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพอสนามบินนานาชาติเด้ ต่อไปแม่นบ่ครับ ประเทศเฮาเปิดเป็นทางการแล้ว ไปมาหาสู่กันเต็มที่แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่เด้อ FC นะครับเด้อ Winya มาติดตามให้แล้วเด้อครับเด้อ นะครับ มาติดตามให้แล้วนะ ว่าสนามบินอุดรจังซี่เด้อ เอ้า หอบังคับบินการบินคืออยู่ทางพี้อยู่พี่น้อง เห็นบ่ หันรวยๆ อยู่พี้ไหม แม่นบ่ แม่นเด้ครับ หอบังคับการบินเด้ทางพี้นะครับ เห็นบ่ ครับ หม่องตรวจนะครับ นะ ตรวจอยู่หั่นเนาะ เขาจะตรวจอยู่หั่นเนาะ เครื่องบิน นกแอร์หรือยังครับ นกแอร์มั้ง โอ้ แสดงว่านกแอร์เขาสิลงมาพี่น้อง แสดงนกแอร์เพิ่งจะลงมาเนาะ เห็นนกแอร์อยู่หั่นนะครับเนาะ ครับผม เห็นนกแอร์อยู่ เอาเลาะไปเบิ่งเลยนะครับ แสดงว่านกแอร์เขาสิลงนะครับเนาะ เบิ่งรถที่ออกไปนี่ เพราะว่ามารับผู้โดยสารนะ มารับพี่น้องนะครับเนาะ มารับญาติพี่น้องนะครับเนาะ เนี่ยเห็นปะ รถที่ออกยั่วๆ อยู่นั่นก็คือมารับผู้โดยสารนะครับเนาะ กำลังสิออกกันนะครับ แต่หอการบินเขาอยู่พี้เด้ล่ะครับ เห็นปะ เพี้ย หอการบินอยู่พี้เด้ครับ เดี๋ยว Winya สิเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ หอการบินเนาะ หอบังคับการบินนี่ยังหอ เขาเอิ้นหอหยังกะนะครับ เดี๋ยวปั่นเข้าไปเบิ่งจักหน่อย นี่ไหมครับ เนี่ย หมุนรวยๆ อยู่ไหมพี่น้อง นี่ หมุนรวยๆ เทิงหัวเฮานี่ไหม แสดงว่า หอคอยบังคับการบินตัวนี่ไหมครับเนาะ เนี่ย แม่นบ่พี่น้อง ครับ นี่รวยๆ อยู่เทิงหัวเฮานี่ ครับ เครื่องเขาสิลงอีกลำหนึ่งเนาะ Winya ตอนไปถ่ายคลิปบ่ทันนะครับเนาะ ที่ Winya ขับรถออกมา <laughs> โอ้ รถติดพี่น้อง ติดยาวอาลาดเลย เพราะว่ามารับผู้โดยสารแล้วก็สิกลับบ้านกัน ทีนี้ก็รถออกบ่ทันได้ครับพี่น้อง ยาวเลย พู้นอาลาด เอ๊ะ มันคือติดเนาะพี่น้อง แปลกใจอยู่เด้ว่า เป็นจั่งรถจั่งติดออกจากสนามบิน คือบ่ออกไปเลยเนาะ คือจั่งใด ก็เฮาบ่ฮู้นะพี่น้อง ก็เบิ่งว่ารถคือติดซะเด้ <laughs> ปกติสิออกจากสนามบินได้ก็สิออกยาวเด้แม่นบ่ เฮ้ย เจ้าสิมีกฎระเบียบหยังต่างๆ นะครับ อ่ะ คอยติดตามเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ รถเลยติดยาวเลย พู้น ติดแต่พุ้นล่ะครับ ติดยาวอาลาดอาลาดเลยนะครับ เนาะ ก็มาติดตามให้เบิ่งเอาเด้อ FC นะครับ ผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ Winya ก็มา พามาชมแล้วละ คงสิหายคิดถึงบ้านนะครับ โอ้ เครื่องบินลงมาว่าหั่นนะครับ ตอนนี้ก็มารับแล้ว มารับพี่รับน้องนะครับนะ มา เขาเจ้ามารับพี่รับน้องกลับบ้านแล้ว ครับ นี่ Winya ไปบ่ได้เลยครับ รถติด ก็ปล่อยเขาเจ้าไปก่อนเนาะครับ รถติดหลาย ครับผม โอ้ นกแอร์ครับ โอ้ เครื่องบินเนาะ ซูมไปเบิ่งไกลๆ ไกลๆ พุ้นล่ะ Winya ก็สิหันรถออกไปเนาะบัดนี้ครับเนาะ ครับ บัดนี้ออกก็ออกยาก เพราะรถติดหลายครับ เพราะว่ารถรับผู้โดยสารแล้ว มาเครื่องบินเพิ่งลงนะครับ นกแอร์เพิ่นลงจอดว่าหั่นกับผู้โดยสารมา ก็พากันรับผู้โดยสารสิออกบ้านไปแล้วจ่อยนะครับเนาะ จั่งใดรถมาหลายแท้พี่น้อง ให้เขาเจ้าไปก่อนละ เขาเจ้าฟ้าวเนาะ เฮาก็รอจักหน่อยก็ได้ดอกนะครับเนาะ เพราะรถออกทางนี้เขาเจ้าก็ฟ้าวกลับบ้านคือกันเด้เนาะ พุ้นล่ะ ยาวเลยนะครับเนาะ เอ้า ติดคือเก่าอ่ะพี่น้องเอ้ย ติดกาลาดคือเก่าพุ้นล่ะ เอาถ่านะครับ ถ่าต้องถ่าเขาเจ้าเนาะ เอ๊ะ บ่เข้าใจว่ารถออกจากสนามบินคือบ่เลยไปเลยได้นะครับ คือบ่ออกไปเลยได้เนาะ มันติดอีหยังเนาะ บ่เข้าใจนะครับเนาะ ไปติดตามเบิ่งเนาะครับ หม่องรถติด ติดอีหยังนะครับนะ เอาพุ้นเขาเจ้าจอดเป็นแถวถ่าเวียก็สิไปเลยนะครับ หน้าด้านออกมาเลยนะครับเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง มันเป็นจั่งใด รถคือติดหม่องหั่นเนาะ ไปเบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ FC ก็สิได้ฮู้นำ ก็รับญาติละ คือรถคือติดหม่องหั่นเนาะครับเนาะ พู้นนกแอร์อยู่ทางพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ สนามบินเพิ่นอยู่ทางพุ้นเนาะ รับผู้โดยสารแล้วก็สิออกพุ้น จอดเทเลอร์อยู่พุ้นนกแอร์เนาะ พุ้นนะครับ จอดอยู่พุ้นแล้ว พุ้นสองลำเลยนะครับเนาะ Winya ก็สิออกไปเบิ่ง เอ๊ะ รถติดอีหยัง เห็นบ่นั่นพี่น้อง รถติดอีหยังอยู่หั่นแหม ปกติสิออกไปเลยเด้ล่ะพี่น้อง โอ้ ติดไฟแดง ผู้สิเลี้ยวขวาก็ต้องรอไฟแดงไหมครับ เฮาคือจักบ่ให้ยูเทิร์นไปพุ้นเนาะ นะครับ บ่เข้าใจระบบระเบียบเขาเจ้านะครับเนาะ ครับ นี่ อ๋อ แสดงว่ามันมีไฟแดงอยู่ข้างตรงหม่องเข้ามาแม่นบ่ครับ ผู้สิเลี้ยวขวานี่ก็ต้องรอสัญญาณไฟ ผมคิดว่าแม่นสิเลี้ยวซ้ายออกไปได้เลย แล้วไปยูเทิร์นกลับพุ้นนะครับเนาะ ก็เลยเสียเวลาอยู่ตรงนี้จักหน่อยนะครับเนาะ ครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง ไปติดตามเบิ่งว่าแม่นคือ Winya ว่าบ่แม่นเนาะ ว่า เออ แม่นอีหลีไฟเขียว เออ ไฟเขียวนะครับ ไฟเขียวแล้วก็ถึงไปได้ พูดถึงผู้เลี้ยวขวานะครับเนาะ ผู้เลี้ยวซ้ายนี่ออกซ้ายมือไปเลย เอา Winya พาไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยว Winya สิพาไปเบิ่งหม่องหั่นเนาะ รถเป็นหยังจั่งติดก่อนสิออกสนามบินนานาชาติอุดรธานีเนาะ รถคือติด ปกติสิออกมาได้สิออกมาเลยเด้แม่นบ่ ส่วนมากสิส่งผู้โดยสารปุ๊บออกมาเลยนะ แม่นบ่ครับ เอาไปเบิ่ง โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง รถติดที่ไฟแดง บ่แม่นติดหยังเด้ครับ ติดตรงไฟแดงเนาะ นี่ ก่อนสิเข้ามาสิเห็นป้ายใหญ่มือเหลือเลย ท่าอากาศยานนานาชาติเมืองอุดรธานี นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง คันมาหลายๆ คันบ่ติดกันก็คือตรงที่ว่าเพิ่นสิเลี้ยวขวา มันสิติดเป็นไฟแดงแม่นบ่ หากผู้เฮาเลี้ยวซ้ายเนี่ย สิออกซ้ายมือไปเลย เห็นไหมครับนะ โอเค เข้าใจแล้วพี่น้องนะ รถทำไมติดที่ท่าอากาศยานนานาชาติเมืองอุดร ก็เพราะว่ามันมีไฟแดงนะครับเนาะ ไป บาดนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ FC ที่แจ้งมานะครับ คงสิหายคิดฮอดบ้านแล้วนะครับเนาะ FC ผมอยู่ต่างประเทศครับผม ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นที่พามาติดตาม Winya ก็มาติดตามให้เพิ่นนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป Winya จะพาไปเที่ยวไส ขอติดตามเบิ่งนะครับเด้อ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ คลิปนี้พา FC มาเที่ยวชมสนามบินนานาชาติเมืองอุดรธานี เอาไปจังไดเดี๋ยวพี่น้องลองเบิ่งกันเด้อ เอาพี่น้องสมมุติว่าไปอุดรให้เลี้ยวขวาเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเอามา เอาไปทางหนองคายให้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะครับ ติดไฟแดงเลี้ยวขวา ออกซ้ายมือสิออกไปทางหนองบัวลำภู ออกทางพุ้นนะครับเนาะ ทางขอนแก่นได้นะครับเนาะ เอาไปเบิ่งพี่น้อง เอาไปเบิ่งจักหน่อย เออ นี่ ตรงมีไฟแดงตรงเลี้ยวขวานะครับเนาะ อันเบิ่งทางที่ไปหนองคายทางอุดรนะครับ นะครับเนาะ สนามบินนานาชาติอยู่ทางขวามือนะครับเด้อ ออกมาแล้วเนาะครับเนาะ ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดี อยู่ดีมีแฮงเด้อ สวัสดีครับ